Wuling Air EV เตรียมทำตลาดในไทย แต่จะจดทะเบียนได้ไหมไปเช็คประวัติกัน ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตอีกหนึ่งข่าวของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งล่าสุดทาง EV Primus เตรียมเปิดตัว Wuling Air EV รถยนต์ไฟฟ้าน้องใหม่ล็อตแรกจำนวน 400 คัน และจะเปิดตัวในเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งทาง EV Primus นะครับก็ได้ยืนยันว่า Wuling Air EV รุ่นนี้นะครับพร้อมส่งมอบและจดทะเบียนได้ทันที และสำหรับข้อมูลนี้ก็ทำให้ผู้ที่เล็งรถ EV ขนาดเล็กอยู่ เบาใจและวางใจกับรถไฟฟ้ารุ่นนี้ได้ครับ สำหรับบริษัท EV Primus จำกัดนะครับ ก็เป็นผู้จัดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าแบบมัลติแบรนด์ ได้รับการแต่งตั้งจาก PT SGMW อินโดนีเซีย ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าภายใต้แบรนด์วูหลิง ที่อินโดนีเซียนะครับ อีกทั้งยังเป็นบริษัทในเครือ SAIC GM และ Wuling Automobile Company Limited โดยให้ทาง EV Primus นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์แบรนด์วูหลิง อย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย และทาง EV Primus นะครับ ก็ยังมีรถยนต์ EV นะครับ อีก 2 แบรนด์นั่นก็คือ DFSK และแบรนด์ Volt ซึ่งทางบริษัท EV Primus จำกัดนะครับ ก็ได้ใช้ความคล่องตัวในการดำเนินธุรกิจ และมีการตัดสินใจที่รวดเร็ว บวกกับความยืดหยุ่นของการเลือก product แต่ละค่ายทำให้โดนใจลูกค้าชาวไทยไม่น้อย สำหรับวูหลิงหรือว่าอูหลิงนะครับก็มีรถยนต์อยู่หลายรูปแบบเช่นกัน อาทิวูหลิงหงกวง วูหลิงหงตู่ วูหลิง EV 50 วูหลิงชันชายและอื่นๆ โดยในปัจจุบันนะครับทางวูหลิงเนี่ยก็มีรถยนต์ไฟฟ้าที่ขายไปแล้วนะครับกว่า 2 ล้านคัน ซึ่งข้อมูลนี้นะครับก็เป็นจุดยืนยันในคุณภาพและความเชื่อมั่นของวูหลิงได้เป็นอย่างดี และรุ่นแรกนะครับที่จะเปิดตัวในไทยนั่นก็คือวูหลิง Air EV ซึ่งเป็นรถยนต์ EV Generation 2 ที่ได้รับการพัฒนามาจากวูหลิงหงกวงมินิ EV ซึ่งวูหลิงหงกวงนะครับก็มีกระแสตอบรับเป็นอย่างดีจากตลาด โดยวูหลิง Air EV นะครับได้เปิดตัวครั้งแรกเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว และมียอดขายกว่า 10,000 คันในอินโดนีเซีย ความน่าสนใจของวูหลิง Air EV นะครับก็จะเป็นรถยนต์แฮชแบ็ก2ประตู 4 ที่นั่ง ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100% โดยจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าขนาดน่ารักนะครับ ซึ่งมีมิติตัวถังอยู่ที่ความยาว 2,974 มิลลิเมตร กว้าง 1,505 มิลลิเมตร สูง 1,631 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,010 มิลลิเมตร โดยขนาดจะใกล้เคียงกับ Volt City EV ที่ทาง EV Primus นำเข้ามาจัดจำหน่ายก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนด้านขุมพลังและสมรรถนะของ Wuling Air EV นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือรุ่น Standard Range จะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลัง 41 แรงม้า แรงบิด 110 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ LFP ขนาด 17.3 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุดถึง 200 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ รองรับการชาร์จ AC สูงสุด 2 กิโลวัตต์นะครับ ใช้เวลาชาร์จจนเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ 8.5 ชั่วโมง และรุ่น Long Range นะครับ จะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลัง 41 แรงม้า แรงบิด 110 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ LFP ขนาด 26.7 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุดนะครับ 300 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ รองรับกระแส AC สูงสุดนะครับ 6.6 กิโลวัตต์ ใช้เวลา 4 ชั่วโมงนะครับถึงจะชาร์จเต็ม สำหรับราคานะครับ ตอนนี้ทาง EV Primus นะครับก็ยังไม่ได้เปิดเผยราคาและโปรโมชั่น แต่ถ้ามีข่าวข่าวเพิ่มเติมเมื่อไหร่นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND จะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Go!